หาเพชรใหม่นี่คือยากมากไง
ไม่ ไอไม่ใช่โดมโดม วันเดียววันเดียวนะผมผมสามารถหาเพชรได้นะถ้าได้แบบจริงจังอะถึงเช้าถึงเย็นเลยอะ นั่นแหละหาเพชรได้
โดม ผมหาทางออกจากถ้ำไม่เจอ
<laughs> อะไรเขา
เรียนพร
ฟุกทำอาชีพเป็นแบบขุดเหล็กใช่ไหม เนี่ยผมเลย
โดมรู้จักวัยรุ่นวนเวียนไปละเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละวิ่งไปวิ่งมาในถ้ำใหญ่
ผมกำลังผมกำลังวิ่งค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
แบบโคตรแบบโคตรพ่อโคตรแม่ต่ออ่ะ เนี่ยโดมคือโดมลองเดินมาดูบ้าน
โอ้ยอย่าตกอย่าตกลาวาไป อืม
คือโดมลองมาเดินมาดูบ้าน
โอ้ชิตนั่นไงวะแล้ว
เขาไม่หาพี่แก๊กไปละถ้าหาพี่
ไม่เดี๋ยวเอาเหล็กในเกาะ อ้าว ใครใครปล้นเหล็กกูไปอีกแล้วเนี่ย
เล็กหาเหี่ยวเลยแก
ไอ้นิว
อ่ะ
เอาเหล็กในกล่องไว้ไรนุ่มสิบเจ็ดอันอะ
เด็ก มาสามอันแล้วมันหายไปไหน
นิวลืมรู้ป่ะที่เราเล่นมาเราลืมคราฟอะไรกัน
ค่ะ
ไอ้เฟิร์สมานี่เฟิร์ส
คราฟโล เอาโลไปนิว
ไปเลย
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สมาหาผม
แต่แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเรากันอะ
ถือโล่สองอันเลยอะ
แล้วจริงอะถ้าเรามาใช้อีกแขนอีกฝั่งหนึ่งถืออะมันก็กันได้นะ
ไอ้เป๊กไอ้ไอ้เป๊กมาเอาโล่เป๊กเป๊ก เป๊กมาเอาโล่เมื่อกี้เดินไปไหน อันน่ะทิ้งโล่ให้แล้วน่ะลงมาเก็บดิ อ่ะแล้วใส่ใส่โล่ดิใส่เป็นมันอะ เอามึงตีกูเพื่ออะไรเนี่ยกูให้มึงใส่โล่กูไม่ให้มึงตีกู
ใส่ใส่ตรงไหนวะ
มึงกดเข้าไปในรูปไปนั้นใช่ไหมแล้วมึงเห็นตรงที่มันมีตัวคราฟไหม
อืม
มันจะเป็นชุดเกราะอะ
อืม
แล้วมึงก็กดโล่อะมันจะมีชั้นล่างสุดอะที่มันเป็นชุดเกราะที่มันมีหัวหมวก เอ้ย
มีเป็นไงบ้านบ้านดูเป็นแบบเป็นบ้านใต้ดิน
หัวแล้ว เอ้าแล้วมันไม่เข้าอ่ะเก็บโล่เออเก็บโล่ไปในกล่องเลยนะกล่องเปิดอะ
โอ้ อีพาย
อะไร
ว่าว่าว่ามันแบบว่าไอ้เฟิร์สมันเป็นอย่างเงียบๆวะ
เฮ้ยเป๊กมึงตีกูจะไม่กูจะตายแล้วเนี่ย
คุณต้องรอผมเลยดิเฟิร์สคุณเฟิร์สคุณไม่รอผมเลยรอ ถ้าผมได้นะ
อะไร อะไรแค่มึงได้เลย
ดูดิใครขุดทรายเป็นหลุมเบลอเทอร์เลย
มึงทำแต้มเลย โดมโดมโดม
ฮะ
อัพแต้มเยอะๆเข้าไป
เหี้ย
เออ นี่ทำคลิปอยู่มันไม่ใช่แบบเนี่ยไอ้เรื่องเอาไปคุยอีกเรื่องอีกเรื่อง นิว <laughs> ตอนแรกผมเข้ามา อุ้ย
ที่เป็นเธอแบบ
เอาอีกแล้วไม่เอาเป๊กเป๊กไม่เอาใจเย็นเว้ย
นี้
เฮ้ย อย่าทำผมเลยครับ อย่าเป๊กอย่า
เอ้ยแล้วผมว่าถ้าผมคาบเรือแล้ววิ่งไปจุดต่างๆหัวเดี๋ยวผม
เอ้า แล้ววางทำไม พวกเป๊กรู้เปล่าว่ามันขุดไม่ได้ มันมันถ้าไม่ถ้าอยากขุดมันต้องใช้ซิลทัสอะเอนชาร์ดอะเอนชาร์ซิลทัสอะ
ฟอร์จูน
ฟอร์เจอร์นั้นมันไอ้นั่น มันได้เล่เพิ่มขึ้น
มึงต้องทำฟาร์มปลาอัตโนมัติอะฟาร์มตกปลาอัตโนมัติอะ
เหมือนเหงาอะปาประตูเล่นอะศูนย์ศูนย์แบบศูนย์ศูนย์ไง
โดมผมกระโดดไปแล้วโดมผมกระโดดไปแล้ว เออ
<laughs> ทำไม อันเนี้ยเจอทองเนี่ยไม่มีใครขุดด้วย งับ
ตอนนี้ผมมาไกลจัดเลยประมาณสามร้อยสิบหกกับหกสิบสองแล้วก็ลบสองร้อย
ที่
โอ้
โดมผมมาหา
โม้ไหวโม้ป่า
โดม
ว่าไงเป๊ก
โดมเห็นผมเปล่าผมอยู่บนหัว ผมกระโดดไปแล้ว
เป๊ก <laughs> มันหายไปหนึ่งหนึ่งอันเอาฟุกขุดไปผมแค่จะเอาให้มันได้นั่นไง
ตายมั้งเหรอวะ
ได้พีเอ็กเพแล้วไปขุดออกซิเจนแต่ผมขุดหมดเลย
มึงตายอย่างเดียวเลยอะ
ได้เสียแล้ว เองเดินไปแถวก่อนเลยเออเองโอ้ก็โอกาสเจอหมู่บ้าน ได้พีเอ็กเพแล้ว เฮ้ยคุณรู้หรือเปล่าถ้าคุณเอาเพชรให้ก็ มันเข้าอย่างนี้เออ โอ้ my god นี่มันอะไรกันนี่ เออตายไปเลยเออ
โดม
นิวเองช่วยช่วยแต่ผมไม่รู้ว่าคลิปมันเป็นยังไงนะคนดู
โฟก ไปไหนอะโฟกอยู่ไหม
อ๋อ
อยู่อยู่อยู่
โอ้เหลือหัวใจเดียวตกยังไงวะ
ตอนตอนผมเดินทางมาไกลชิบหายเลยไกลแบบไกลโคตรอะ
โดม โดมโดมฆ่าตัวตายแล้วโดมมาหาผมดิ
เดี๋ยวผมขอไปขุดเพชรก่อนผมขาดอีกสองอัน โอ้ยผมเกือบตายเหลือครึ่งหัวใจเดี๋ยว
โดมโดมมาด่วนๆเลยโดมมาด่วนๆเลยมาด่วนๆเลย
ว่าผมเหลือหัวใจเดียว อย่า
เร็วเร็วเจอเจอ
โอ้เหลือโอ้โหเหลือเหลือหัวใจเดียวจริงๆอ่าผมขุดเพชรตรงไหนวะผมจำได้ละ อ๋อต้องอยู่ข้างล่างใช่เพราะว่า อีกจุดหนึ่งมันอยู่ข้างล่างแต่ผมผมไม่ได้ขุดนะผมไม่ได้ขุดดูแต่มันเจอไงผมไม่ได้ขุดดู เขาจะรอดป่าวะ รอดเว้ย นักนักปีนเขาเออ ผมวิ่งมาตรงนี้ มันมีจุดหนึ่งผมเจอเพชรแต่มันมาแต่มันหายไปไหนไม่รู้อะ ผมขาดเพชรอีกเม็ดหนึ่งอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถ้าอันนั้นผมไม่ได้ขุดอันนั้นผมไม่เกี่ยว
อุ้ยชีตบบีตกใจหมดเลยมาดิ หรือไม่ใช่วะผมอาจจะวิ่งยังไม่ถึงนี่แน่ เนี่ยผมเจอตรงนี้
โดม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 ต้องมาหาผมเลยเว้ยหาแล้วผมโดมจะเจอความที่ผมแบบโคตรสดแล้วก็สุ่มไปเจอของดีด้วย
ยามาแมงมุม ผมกำลังหายนะนะเพชรผมขาดเพชรเม็ดเดียวเองอะ เจอเพชรกันไหมผมขอมีเพชรไหมใครมีเม็ดหนึ่งอ่ะผมจะทำ enchant
ปัดเย็นเม็ดโตอ่ะ
แล้วคือเฟิร์สจะคุยกับออมประมาณพันชั่วโมงใช่ไหม
ไอไอเฟิร์สกำลังเข้าเกมครับ
อ๋อคุยเสร็จแล้ว
บอกแล้วว่าจะมาเล่นเกม
คุยเร็วจังวะ มันก็มีมันก็แบบ <laughs>
เย้เย้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไอไอโดมแล้วมึงรู้ยังว่ามันมีแฟนยัง
ฮะ
โฟกโฟกมานี่หน่อยโฟกมาหาผมหน่อยมาหาผมหน่อยโฟกเร็ว
ตรงไหนอะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มึงรู้ยัง
อะไรนะอะไรนะเฟิร์ส ผมพูดหรอปะ
ไหน
มาดูดิผมพูดไปเจอเหมืองด้วย
ถามแม่โดมรู้ยังว่าเตยมีแฟนยัง
ไม่รู้ ขอโทษจะทำผมเลยผมไม่มีอาหารแล้วพี่ ถามโอ้ไก่ปะ
เอ้ยแต่ผมพูดเหมือนดีกว่า
เฟิร์สเฟิร์ส
ใครอยากพูดเหมือนผมเปล่า
ซอมบี้มาอีกแล้วอย่าครับผมเลยพี่นี่ก็มาดิครับไม่เคยกลัวโอ้ double มาดิดาบพังแล้วกู นี่ไง
เฟิร์สมาตรงนี้
โอ้ ไม่ตกใจ
เฟิร์สมาดูดิ
ซอมสลามสลามอย่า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 ดาบไม่ดาบจะพังแล้วสลามเป็นเพื่อนกันได้ โอ้ไม่ดาบพัง ข้าดาบ
เตียงเต่าแตก
ดาบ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 เอื้อ
เป๊กไอ้เป๊กมึงไม่ต้องตื่นเต้นเป๊กมันทำมันทำเล็กมันทำเล็กมากเลย
นิวดิผมไปขุดเจออะไรมาดูดิดูในกล่องดิทองตั้งยี่สิบวันเนี่ย
อืม
ผมคุณไปเจอทางเพียบเลย
เฮ้ยผมทำเป็นตกปลาได้แล้วว่ะ ผมไปตกปลาเป็นเพื่อนเฟกเพื่อนเป็กผมด้วย
ทำได้
<laughs> ตกปลา
เอาละ
เป็กรู้เปล่าว่าผมตกปลากับฟุกอะโคตรดีอะได้สมุด
ตก
enchant รัวๆก็ง่ายเพิ่มมาแล้ว
เออมาบ้านกูดีกว่า
ไงผมจะ
เออ creeper อยู่บนหัวกู
เป็กมันมันไม่หมดเป็กมันจะเป็กมาตัวนี้เป็กมันมีอีกมันมีอีกเป็กมันมีอีก
แล้วคุณรู้สึกคนที่คุณ
เดี๋ยวมาตัวนี้มันมีเนี่ยเป็กไม่ได้โดดตัวเนี้ยเนี่ยมันขุดไปตรงนี้มันก็เจออีก
เออ creeper อยู่บนหัวกู
เนี่ย มันเป็น นี่นี่คนตัวนี้คนนี้ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
มันเบลอด้วยนะ
เอา
อ่ะ เออไม่ต้องไม่ต้องมาหรอกเป็กเออถ้าเป็กมาแล้วเป็กจะเศร้าใจมากเลย อย่าหามา
โดม
แต่คำว่าไงวะถ้ามันมีเองน้ำด้วยวะ
ฮะ
ฮะ What the fuck มหัศจรรย์ครับ เฮ้ยมันเป็นในไหนวะน้ำ โอ้น้ำเท่ากับเท่ามดโอ้เห็นกล่องด้วยเห็นกล่องไข่ใต้ดินอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้มา มึงมาดิไอเวนไอแก่
คือคือแบบถ้ามันเล็กเท่ามดแล้วมันก็มีอักษรเขียนว่าตัว
เด็กนี้หยก
L นี่คนนี้คนนี้คนนี้ ใช่หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว ไปหนึ่งไปหนึ่งมาแล้วนี่ไงเราเจอโดมคุณแล้วเนี่ย
อ้าว อ๋อ
เอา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 โดมโดมเอาเอาเอา
อ๋อ ผมจะฆ่าตัวตายเอ้ย อ่านอยู่อันหนึ่งไอ้ทานมีอยู่สองอัน เนี่ยไอ้ถ้ำที่เป๊กเจอเป๊กเอาอะไรอุดไปเลยก็ได้เพราะมันได้ประโยชน์
โดมคาท้อยผมหน่อยดิ
เออ
แล้วอุดไปแล้วเดี๋ยวขอหน่อย
เอ้ยใครก็ได้ทำท้อยผมหน่อยครับ
ผมมีท่าน
ไม่รับทำรับจ้าง
ผมมีท่านอยู่สองอันสองอันนะเป๊กไอ้เฟิร์สเอาทำปะ
ผมมีท่าอยู่
ทำท้อยผมหน่อยผมผมไม่มี stick ผมไม่มี stick
โดมผม
สิบแปดอันอ่ะเอาเปล่าเดี๋ยว
อยากกินขนาด
เฮ้ย
ผมจะครับก่อน
นี้นะ
ผมหมดเฟี้ยวอ่ะอืม โอ้ยอย่าไปอย่าพิษมาทำไมเล่า
เฮ้ยโดมเดี๋ยวผมโดมโดมโดมคุยกันไหมว่าใครทำอะไรกันบ้างอะปะ
ผมจะไปเดินทางไกล
เออ ของเราผมต้องวางโต๊ะคาไว้สักอันหนึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแย่ ใครมันวางไม้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อเฟิร์สไอเฟิร์สสมุดวิทย์สมุดวิทย์อยู่ที่ครู
อืมไอ้นี่มันไอ้นี่มันคือทะเลนี่ว่า ทางเนี้ยไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขุดลงเลยแล้วกันนะ
แม่คิดว่าเรามาหรือยัง
ผมว่าผมจะเปลี่ยนบันไดใหม่ อ้าว
อ้าว
ถูกบังคับให้ตายโดยซอมบี้น้ำ
อ้าว
เอ๊ะ
ซอมบี้ใต้น้ำคืออะไรวะ ผมใช้ mod ผมใช้ resource pack ภาษาไทยไงมันแปลภาษาไทยผมงง
อ้าวที่ไหน ไหนนักป่ะของพี่วะ
เป็กโดนซอมบี้น้ำตบกระทืบตายห่าไปแล้ว ผมฆ่า stone brick
เลยไปตังเลย
มันบังคับให้เกิดในนั้นเหรอ มันคือบอกว่าบังคับให้เกิดในในตรงนั้นอะ เอาอะไรดีวะที่มันคุ้มมันเท่ๆไม้ ไม้โอมาดิ
อุ้ยเยอะๆสองก้อน
ชิปชิป
สามก้อน
ชิป ชิปชิปแบบแบบวันนี้ผมแบบไม่มีอะไรทำคือแบบตกแต่งบ้านกันอะ
สี่ ห้าก้อน
ตอนนี้ผมหาแบบ
อี
เก้าก้อนสิบก้อน เลขผมเจอสิบก้อนเอง
เอ้ย
อุ้ยเยอะเลยนะเนี่ยไม่ใช่เอง
อย่างน้อยก็ได้นะ
เออมันเยอะด้วยสิบก้อนน่าจะเยอะอยู่อะ ใคร
แบบนี้แล้วกันนะ
ใครมาเอาเลขกับผมได้ไหม เดี๋ยวผมตายอ่ะ
ที่ผมนำเผาถ่านเพื่อจะไปทำนั่นไง
นี่
แล้วอาหารคือผมหมดรถเป็นน้ำเลยเนี่ย
คนละหลับอ่ะ
อืม
โดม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 
ว่า
โดม
ไปดู
เหมือนเจอ emerald
เขาบอกว่า เอาตังค์ให้แม่ด้วย
เอมเมอรัล
มาดูดิ
อยู่ไหนแล้วผมจะไปรู้ว่าเอ้ยเป๊ะผมเจอแมงมุมด้วยอ่ะคุณอยากคุณต้องการดูปะ
มึงมาเหมืองที่ผมขุดอ่ะเห็นปะ
ไม่เห็น แค่เฟิร์สจำได้เดี๋ยวผมไปขุดให้ คือมาพิกัดไว้เฉยอะเพราะว่าตอนนี้คือเราเออเออต้องขุดเพราะว่าต้องขาดเพชรอยู่นี่หว่า
ตอนนี้คือผมขุดมาใจจนผมเจอไอ้นั่นน้ำแข็งแล้วอะ
โห น้ำแข็งเฟอร์จริงๆตัดหมดเถอะขอร้องอ่ะ
นั่นแหละ ทาง ทางเข้าเหมืองน่ะนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยแล้วอ๋อ
ไอ้โดมไอ้ฟุกมันเอาสุดแล้วฟุกมันขับเรือบนน้ำแข็ง
ขับได้แล้วมันลื่นนะมันสนุกนะบางคนเอ้ยผม
แต่ลืม
ต้นกล้าไม้โอ๊กก็คือรอบไปแล้วนี่อะไรใครปลูกมันไม่โต
โดมเรารู้แล้วมันคืออะไรมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นแค่ตะไคร่อะ
<laughs>
ตะไคร่ติดกับ
ก็ใส่ redstone ไปด้วย แล้วก็เอาแบบ รู้เปล่าว่าผมแค่ผมมีผมมีไม้แบบ
เออตัด ตัด
ถ้าแค่มีประมาณสิบอันผมลงเหมืองได้ยาวๆไปนะผมคราฟท็อตก่อน
ตัดมาเพื่อผมได้ก็ดี ใจเย็น ผมไปขุดแล้วนะผมไปหาเส้นทางเหมือนต่อแล้วนะ
เอาเอ้ยเป๊กเอ้ยเฟิร์สไม่น่าไปเลย skeleton ตบกับซอมบี้โคตรมันอ่ะ มันกำลังต่อสู้กันอ่ะ
เกมอุ๊ย
มันกำลังต่อยกันด้วยตีเข้ามาเว้ยเฮ้ยอินเว้ย <laughs> ฮะ เจออะไร อ้าว
ไอ้โดม ไอ้โดมมัน
กำลังคอย
ไอ้
ดู
ใช่ใช่อันนั้นตัวใหม่ที่มันสามารถหยิบ
ผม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 มันเป็นการโหวตออกแต่ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมันเลยอยู่ในเมืองอยู่
ไหมเนี่ย เออ เดี๋ยว
น้ำแข็งบอกแล้วอย่าไปเพราะมันไม่มีอะไรเลย น่าจะมีโคโลโง่โง่
เอ้ยโช
เจอเหล็กเยอะมาก
นั่นมันใส่ชุดไฮใส่ชุดสีนั่นน่ะ
อ๋อนั่นแหละโชคดี
creeper ด้วย creeper ด้วย creeper ด้วยอ้ออ้อเอ้ย
มันถ้าถ้าถ้า นั่นไง
ไอ้เบกโดนดาวมันอยู่เดิ
ซอม ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยววันนี้ผม
อยากโดนแบบ
ไอ้ฝั่งแต่ผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะตั้งแต่เวอร์ชันอื่นแหละ gravel อะไอ้ไอ้ก้อนกรวดอะคืออะไร
ก็เราไม่ได้ยินเสียง
มันมองดู
คอปเปอร์เลยนะ
อ้าวมันเจอซอมบี้ด้วยอ่ะ อ้าวอ้าว
ไอ้ที่มันเอาลามามาวะ
มันกินซอมมันเออ อยู่ในเหมืองเออ
สงสัยมันอยากไปไปแบบผจญภัยกันมา
Enderman มาบวกกันดีกว่ามา Enderman ไม่อยากบวกกับมันนะของไม่พร้อม ผมจะ craft torch รอบที่พันแล้วนะเนี่ย เออ
ทำไมไม่ไม่มีคนกันเลยวะ
เมื่อกี้ผมกำลังผมกำลังปักผมดู creeper jump scare ข้างหลังอ่ะ มันมาจากไหน
โดมทำไมมีเราแค่สองคนพูดวะ
เจอซอมบี้อีกอ่ะ
ไอ้ปิ๊กไอ้นิวไอ้ไอ้ฟุ๊กหายไปไหนกันหมดวะ
มันไปกินขี้เอ้ยไม่ใช่
อยู่อยู่ มันบอกว่ามาไปชิมขี้ก่อน
อยู่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหย้ายลงไป เจอสภาสิ่งลี้ลับ creeper สะ creeper สองซอมบี้สอง Enderman หนึ่งพลธนูหนึ่งเอ skeleton อ่ะ สองตัวแล้วตอนเนี้ยล่าสุด
copper
อืม
copper ไปทำอะไรได้วะ
copper มันเอาไปทำแท่งเหล็กเอ copper ได้อืม
นี่ไงเนี่ยผมพูด copper
มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นบล็อกนะมันเอาตกแต่งได้แล้วทำเป็นเสาโอ้ย creeper
เอาเสาล้อไฟฟ้า
ตูม ดูดู เดี๋ยวผมมาเจอมาดูดิ เหล็กอะไรเยอะไหม คุณไปเป็นตันเลยอะ คนจนนิ้วหักอะ ผมที่ผม
เลขอยู่ในบ้านนิวสิบสองกองไม่สิบสองกองไม่สิบสองอัน
เพราะอาหารหมด นิวทำอาหารให้ผมหน่อย
เอออาหารที่เผาอยู่มีสิบสองอันเลยโดม เอเอ เอ เออะไรวะเอเออะไรเอเอเตาเผาอะ
เอ้ย เอ้ย
ลงไป
ยิงตัวเองไปซะนี่แน่ยิงตัวเองไปนี่แน่ยิงตัวเองไปนี่แน่เอา
งั้น โดมไอโดมเร็วๆโดมโดมโดม
น้ำอะแล้วมันก็วาวขึ้นมาบนบก
บักละ
เกาะเหล็กไอ้นิวเนี่ยไอ้ เฟิร์ส
พูดเออ
เอาซอมบี้โดนน้ำวนเอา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 โอ้วนตามอีกเอา
ขี้เกียจไง
จนเปื่อยเลยเนี่ยก็คือแบบชีวิตพูดเล็ก
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
เออ
พอหมด
ว่าว่า
เฟิร์ส
พอมดมึงไม่เล่นกูเหรอเอาดิ
เฟิร์สเฟิร์สเห็นตรง เฟิร์สจำตรงที่ผมอยู่ใช่ปะข้างล่างอ่ะ
บิ๊กเสียง บิ๊กเสียงมึงเบาไม่เลยเปิดฟัง
ทอดจะหมดแล้วเนี่ย อย่าทำผมเลยโอ้ นี่แน่เดี๋ยวประมาณชั่วโมงใช่ว่าบางครั้งเองสตาร์ทเซิร์ฟก่อน
ไม่คนเดียว
แล้วเขาเล่น ผู้เห็นเข้าไปอย่างเงี้ย สมมติฟุกให้เปิดเลยกัน
หรอ เดี๋ยวโดมไปมาวะ
ไม่รู้ว่าไอ้ตอน
ถ้าโดมโดมเชื่อป่ะคือคือถ้าโดมขุดลึกลงไปเรื่อยๆเว้ยได้ได้
โอ้ชีดแมงมุมหน่วงจริง เออเหนื่องไว้น่วงน่วง เฮ้ย เฮ้ยน่วง เซิร์ฟน่วง เซิร์ฟน่วง
ไอโดมเฮียแล้วอะถึงน้องฆ่าตัวตายแล้วเดี๋ยวกูเอาเกมเนาะ
ใช่เซิร์ฟหน่วงจังวะ เนี่ยมันมันไม่ไหวจริงๆแล้วเซิร์ฟมันไม่ไหวแล้วมันจะ
เดี๋ยวผมไปนอน
ฮะ
ตายห่าตอนไหนก็ได้
เอ้ ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูซายเราเฮียกูซายพวกแม่งจะหมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวก